สวัสดีครับผมติ๊กสุรการรีวิวเมย์ครับกับสวนราชพฤกษ์ครับแล้วตอนนี้คือบ้านของเองฮะ สวนญี่ปุ่นคือบ้านของเองมาเข้ามาชมกันเดี๋ยวผมจะพาทัวร์สวนญี่ปุ่นกันวันนี้ฝนตกครับทุกเหมือนกับทุกอย่างปิดทุกผมคนเดียว ทุกคนหลบในฝนหมดเลย อันนี้ครับที่คุณเห็นนี่ครับคือหลอดไฟด้านของครับดูครับเป็นสไตล์ modern ครับมีแบบคู่ มีคู่ครับ แล้วนี่ก็คือต้นไผ่ญี่ปุ่นนะครับ ที่ว่า เป็นต้นไผ่ที่โตได้เร็วมากนะฮะ นี่คือจิกน้ำต้นจิกน้ำเป็นต้นที่สวยมากที่เขาใช้จากญี่ปุ่นกันและนี่คือโคมไฟญี่ปุ่นมีแมวด้วย <laughs> มีแมวในนี้จริงๆด้วย
เมียว
<laughs> มีแมว ฮัลโหล ありがとう
มีพลังแมวอาริกาโต
ごめんなさいนี่ครับคือ ออฟฟิศโอลี่ครับโชว์พนักงานนะและนี่ครับนิวดูนี่นี่คือบ่อน้ำบ้านผมนะ
ครับผมบ่อปลาซึ่งไม่มีปลา
บ่อปลาครับมันคือปลาคาร์ฟนะเข้ามาดูในบ้านครับผู้ชมในบ้านครับผู้ชมในบ้านไปปลั๊กไฟ staff only staff only ตกใจนึกว่าเปิดจริงเฮ้ยหมวกกันน็อก เนี่ย Nature Japan Japan
เฮ้ยพลังงาน
พลังงานบ้าไอ้นี่อะไรนะ อะไรนะลืมเลย ทูวิ Japan นะคือญี่ปุ่น
โอ้ยเจแปน
เฮ้ย เคยแดงหมดแล้ว เป็นชุดอย่างนี้ และนี่ครับคือสวนหลังบ้านผมเองครับ เป็นไงเป็นไง
โอ้สวยสวย
เป็นไงสวนไม่สัตว์สวนหลังบ้านกู
เฮ้ยอยากสไลเดอร์ลงน้ำอ่ะ
พ่อมสวนหลังบ้านกูเละหมด นี่ครับรูปนี้ครับมีปลาคราฟนะครับนั่นคือ กุเรนนะครับคุริชิกินะฮะ
เขาเรียกกี่
ไม่ใช่คุริชิกิใช่ นี่ครับถ้าเกิดฝนไม่ตกมันจะสวยงามมากนะแล้วมายืนกับฝนทำเหี้ยอะไรเปียก โอเคครับนั่นตรงนั้นครับตรง นั่นคือน้ำตกแล้ว คือสวนญี่ปุ่นแบบเนี้ย ต้องเป็นคนที่ค่อนข้างมีฐานะถึงจะทำได้และมีเนื้อที่ด้วย
เออ
คือส่วนใหญ่เป็นพวกวังเก่าๆกันที่ทำกัน
ใช่
โอเคครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมเนี่ยป้ายเนี่ยนี่คือป้ายอะไรวะ
หลุมศพ <laughs> หลุมศพของ
ป้าย บ้านกูยังไม่รู้เลย พืชสวนเป็นป้ายที่ญี่ปุ่นนะไม่ไทยนะฮะตอนฮะพืชสวนโลก2549เนี่ยฮะ โอเคไปชมกันต่อ
ไปญี่ปุ่นทำให้ แต่มันเขียนไม่อีไชน่านะ
What the fuck
อันนี้นี่คือห้องลับของเรา <laughs> นี่คือห้องลับของเรา
เฮ้ยอัดมาใช่ไหมมันหลุดอยู่แล้วนะกูไม่ได้กู้เลยเว้ย
เออ
สวยงามนะสวยงาม
เออ สวยงามมาก
นี่ครับประเทศญี่ปุ่นนะครับนี่คือดอกบัวเขา ไหนวะ อ๋อนี่คือดอกบัวเขานะคือดอกบัว โอกาฮาสุนะฮะคือเป็นดอกบัวโอกาฮาสุเนี่ยมีความพิเศษก็คือ มีอายุนานถึงเอ้ยชิบหาย สีโลก โลกข้ามือเลยอ่ะ
โอ้โห ไอ้ตี
นี่ครับมีอายุได้ถึง 2,000 ปีนะครับจากเมืองชิบะนะฮะปัจจุบันดอกบัวโอกาฮาสุเนี่ยได้ปลูกที่ราชวังเลยสิและมหานครกรุงโตเกียวเท่านั้นนะฮะแล้วก็ที่เมืองไทยเรานี่เองเฮ้ยกล้องโอเค
โคตรเชีย
ฉีกกายฝน
เฮ้ยไหนๆก็เปียกแล้วเนียนเลยเหมือนตอนว่ายน้ำ
โอเคครับต่อไปไปดูตรงนู้นนะฮะ นี่คือสวนญี่ปุ่นนะครับสวนญี่ปุ่น ก็นี่ครับมีบ่อน้ำอีกบ่อหนึ่งนะ เฮ้ยนี่ waterfall
เฮ้ยเดี๋ยว
ไอ้บ้า ขึ้นมาแล้ว
อ้าวไม่ใช่เหรอ
โอเคครับเดี๋ยวตอนนี้ผมถือกล้องอยู่นะเดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูข้างบนนะฮะ นี่ มีนะฮะ เฮ้ยเดี๋ยว <laughs> ภูเขา ฟูจิ <laughs> มันกูเป็นเจ้าโลก <laughs> ข้างบนนี่มีอะไรข้างบนนี่มีอะไร
อ้าวกูขึ้นมาทำไมเนี่ย
ข้างบนเป็นนั่น waterfall waterfall
นี่น้ำจากธรรมชาติด้วยเนี่ย
ไม่ธรรมชาติมีเครื่องปั่นน้ำข้างบนเมื่อกี้ไปดูมาแล้ว ครับแล้วตอนนี้เดี๋ยวเราจะออกกันแล้วครับออกจากบ้านผมเองเดี๋ยวเราไปเรือนไทยข้างๆกันต่อ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ขออ่านเท่านี้
เอาเต้ถ่าย อะไรกันตัว สนุกยังล่ะ
เพราะฉะนั้นล่ะ
สนุกยังล่ะ
เฮ้ยแมว <laughs> ทีนี้ทัวร์ริวเมคขอจบเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวไปดูบ้านหลังอื่นกันต่อ ถ้ามันตกหนักกว่าเดิมวะ